Shopee x Visa Sellers Grow Beyond โตไกลไปด้วยกัน Shopee ผู้นำแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไต้หวัน และ วีซ่า ผู้นำการให้บริการการชำระเงินดิจิตอลระดับโลก สานต่อเจตนารมณ์ของโครงการ Shopee x Visa Sellers Grow Beyond โตไกลไปด้วยกัน เดินหน้าจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปให้ความรู้ผู้ประกอบการ พร้อมแชร์เคล็ดลับความสำเร็จให้แก่ SME ไทย ให้สามารถสร้างการเติบโตทางธุรกิจรับกระแสอีคอมเมิร์ซโค้งสุดท้ายของปีในช่วงมหกรรม Shopee 12.12 Birthday Sale โดยภายในงานได้รับเกียรติจาก 2 เซเลบชื่อดังจาก Shopee Celebrity Club รถเมล์ คะนึงนิจ จักรสมิทธานนท์ และดีเจเพชรจ้า วิเชียร กุศลมโนมัย พร้อมด้วยตัวแทนร้านค้าต้นแบบจาก Shopee และกูรูอีคอมเมิร์ซชื่อดังร่วมงานอีกมากมาย
จริงต้องบอกว่าเป็นผู้ซื้อมาก่อน แล้วก็มีโอกาสได้มาเป็นผู้ขายใน Shopee ด้วยค่ะ ก็เป็นร้านค้าของเราเองนะคะ Huga Official ขายกระดาษทิชชู่เปียกเนี่ยแหละค่ะ ก็ทำใน Shopee มาประมาณ 2 ปี แต่ว่าเริ่มทำแบรนด์ของตัวเองเนี่ยประมาณสัก 3 ปีกว่า เพราะว่ากลัววันหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะได้อยู่ในวงการบันเทิงต่อไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยต้องหาธุรกิจอื่นๆมา รองรับในชีวิตไว้ก่อน คือจริงๆต้องบอกว่าสินค้ารถเมล์มันเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะ คือโดยปกติเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกที่เราทำการตลาดที่เราวางเอาไว้เนี่ยเราอยากขายอยู่ในแบบซูเปอร์เพราะว่ามันเป็นชิ้นเล็กเนอะเวลาคนเดินเข้าซูเปอร์ก็หยิบง่ายอะไรอย่างเงี้ย พอวันหนึ่งที่มันต้องมาขายออนไลน์มันก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไป จากเมื่อก่อนนี้อาจจะแบบขายชิ้นเดียว พอมาขายในแพลตฟอร์มออนไลน์ก็ต้องแบบขายจำนวนชิ้นมากขึ้น เพื่อให้คนที่ซื้อไปเนี่ยคุ้มค่ากับค่าส่ง แล้วก็การซื้อแต่ละครั้งด้วย ค่ะก็จริงๆ Shopee ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สะดวกสบายในการที่เราจะซื้อสินค้านะคะ จ่ายเงินสะดวกสินค้าที่เราซื้อไปเนี่ยรับรองว่ายังไงก็ได้อยู่แล้ว แล้วก็ง่ายด้วยยังไงก็ฝากเอาไว้ค่ะ
ครับวันนี้นะฮะก็มาแชร์ประสบการณ์กับเวย์โปรตีนบูเบอรีนของพี่นะครับให้กับแฟนๆที่แบบดูผ่านทาง Shopee Live อยู่นะครับใช่ครับโอ้โหพี่ซื้อแทบทุกชนิดเลยตั้งแต่ที่เปิดขวดผ้าอ้อมลูกผ้าห่มผ้าขนหนูโต๊ะโซฟาพัดลมคือทุกอย่างซื้อจาก Shopee หมดเลยใช่ครับก็สำหรับใครก็ตามที่ ยังไม่เคยนะครับได้ลองช้อปปิ้งออนไลน์นะครับคุณจะรู้ว่ามันเปิดประสบการณ์มากนะครับเพราะว่าตัวผมคนนึงแหละที่แต่ก่อนชอบเดินช้อปปิ้งแต่พอมารู้จักกับการช้อปปิ้งออนไลน์ผ่าน Shopee แล้วเนี่ยโอ้โหไม่ไปไหนเลยยิ่งก่อนนอนเนี่ยนะครับกิจวัตรประจำวันคือไม่ว่าจะของเล่นลูกนะครับของใช้ตัวเองของใช้ในบ้านซื้อจากช้อปปิ้งได้หมดนะครับก็ลองดูครับมันสะดวกสบายมากจริงๆครับ